Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับผม ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในประเทศไทยมีเป็นจำนวนมาก และเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาสได้เล็งเห็นความสำคัญเหล่านี้ จึงได้จัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา ไปพบกับนักข่าวภาคสนามเพื่อรายงานให้ท่านรับทราบแบบเรียลไทม์เสาแก้วคำพิวงศ์เตรียมพบท่านอยู่ที่โรงแรมสบายโฮเทล จังหวัดนครราชสีมาครับ ไปพบกับนักข่าวภาคสนามครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
อ่าก่อนอื่นผมอยากจะให้ท่านแนะนำตัวก่อน
ผมพันตำรวจเอกบดินทร์ เกตนสารพิพิธ ในการจัดงานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชนพี่น้องที่ยากไร้ด้อยโอกาส เราได้ร่วมกับมูลนิธิ แล้วก็มีข้าวของอาอาหารแห้ง พร้อมทั้งรถเข็นที่จะมาช่วยคนพิการในคนที่ไม่สามารถจะเดินลุกเดินด้วยตนเองได้ โดยจะมอบให้ทางผู้ใหญ่บ้าน และก็ผู้ที่ต้องการมารับในครั้งนี้
หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยท่านรองมีโครงการที่ไหนอีกไหมที่ว่าจะทำเกี่ยวกับกิจกรรมแบบนี้ต่อไปครับ
ก็คงจะมีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแต่แต่เป็นที่หลายจังหวัดสุดแล้วแต่จังหวะและก็โอกาสที่เราจะได้ลงไปช่วยเหลือประชาชนที่ขอมาก็มีเราจัดให้เขาก็มีเป็นครั้งคราว
ท่านรองตอนนี้มีโครงการตรงไหนบ้างเท่าที่วางงานไว้ต่อจากนี้
ก็มีทาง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 ใต้นะที่คุณสมัยพูดแล้วก็มีทางทางเหนือทางจังหวัดแพร่อะไรเนี่ยคิดว่างั้นนะคงคงจะมีมีเท่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆดูไปอีกครั้งว่าจะไปไหนบ้าง
สุด ครับสุดท้ายนี้ท่านรองมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ที่ว่ามีด้อยโอกาสกว่านี้ท่านรองมีอะไรบ้าง
ก็อยากจะฝากผู้ด้อยโอกาสนะก่อนอื่นเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะและพวกผมนี่ก็จะช่วยเหลือเป็นบางส่วนที่ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ก็สุดแล้วแต่สถานการณ์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าในการดำเนินงานครั้งนี้มันเศรษฐกิจมันย่ำแย่นะก็อยากจะฝากพี่น้องก็ต้องช่วยเหลือตัวเราด้วย
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านรองที่มาให้ความรู้แล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับผู้ที่ยังไม่ได้รับโอกาสอันนี้ซึ่งท่านรองก็ได้อธิบายไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับก็อยากจะเสนอแนะให้ทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสตรงนี้แล้ว มารับสิ่งของพวกนี้เพื่อเป็นโอกาสของท่านที่จะมา ใช้กับกิจวัตรประจำวันต่อไปผมขอขอบคุณท่านรองมาก
ครับครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับกับผมพระเอกฤทธิ์นภานะครับในนามของมูลนิธิคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะครับก็เป็นโอกาสหนึ่งวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่เราจัดคอนเสิร์ตการกุศลที่โคราชของเรานะครับนำโดยท่านพันตำรวจเอกบดินทร์นะครับและก็ ดรกิติคุณสารคล่องนะและพี่สมหมายสิริพิษของเรานะครับได้ร่วมกันทำเพื่อสังคมตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่จัดคอนเสิร์ตเพื่อให้พี่น้องชาวไทยใกล้ๆโคราชนะพี่น้องชาวอีสานของเรานะครับได้มาชมคอนเสิร์ตนะครับก็นอกจากมีความสนุกสนานแล้วก็ถือว่าได้รับการกุศลด้วยในครั้งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญครับพี่น้องครับนะครับมีอะไรก็ขอให้ประสานงานกับทีมงานของเราครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา มูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยนายพันเอกฤทธิ์ นภพา ประธานบริหารมูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส พันตำรวจเอกบดินทร์เกธนสารพิพิธ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ฝ่ายจัดหารายได้
ครับต่อเลยครับ
จัดคอนเสิร์ตการกุศล วงแบ็กอัพ The Police หนึ่งเก้าหนึ่ง บรรเลงขับกล่อมตลอดงาน ศิลปินรับเชิญกิตติมศักดิ์ วิวชัชวาล บีแทนคุณ โดยจัดขึ้นที่โรงแรมสบายโฮเทลโคราช เลขที่หนึ่งหมู่หก ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรรัฐวิสาหกิจ และผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ที่สนใจมีผู้ให้การอุปการะคุณและเข้าชมคอนเสิร์ตกันอย่างเนืองแน่น วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อจัดหากองทุนซื้อรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง ที่ร้องขอกันมาอย่างมากมาย หากองทุนจะซื้อเครื่องออกซิเจน เพื่อช่วยเหลือในการช่วยหายใจมอบให้จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง จัดหาและมอบรถจักรยานให้แก่เด็กนักเรียนตามชนบท จัดหากองทุนซื้อข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็น ให้กับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ด้อยโอกาสตามที่ได้ขอมา และจัดทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ยากไร้
ธนสารพินิจ
มูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส จัดหาสิ่งของจำเป็นให้กับผู้พิการและผู้ยากไร้เป็นจำนวนมาก สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดสี่สอง ถนนลาดพร้าว แขวงวังทองหลาง เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าสามเก้า สามสองเจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าเก้า สามแปดเจ็ด สองเจ็ดศูนย์หก ศูนย์ประสานงาน พันตำรวจเอกบดินทร์ เกธนสารพิพิธ บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สี่ทับยี่สิบเอ็ด ตำบลบ้านเกราะ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ สามศูนย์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  เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามเก้า สี่สามเก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้า สามแปดเจ็ด สองเจ็ดศูนย์หก มูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส จะไม่ทิ้งใครไว้ให้อยู่ข้างหลัง
Traffic Channel T V Online.